โดนทุกดอกเลยค่ะ นาทีดีเจบอยสวนนานาหน้าเหวอถามแรงกล้าเกลียดกูเหรอเตือนสติระวังจะไม่เหลือใครเพื่อนมีไม่กี่คนแล้วนะ ยังคงเป็นเพื่อนหนึ่งเดียวที่เคียงข้างนานาตอนนี้ค่ะสำหรับดีเจบอยที่ออกมาช่วยนานาไลฟ์ขายของทุกวันและตอนที่นานาโดนรวบนะคะก็ได้ไปให้กำลังใจไม่ห่างแม้จะไร้เงาสามีในวันนั้นแต่ดีเจบอยค่ะก็ทำหน้าที่เพื่อนอย่างสุดความสามารถดีเจบอยเคยบอกว่าไม่ทิ้งนานาแต่ไม่ได้เข้าข้างกับสิ่งที่เพื่อนทำให้ว่าไปตามกฎหมายแต่เรื่องอื่นช่วยเหลือได้ก็จะทำก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคะว่าเพราะว่าดีเจบอยเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งในเหยื่อก็พูดได้ก็ดีแล้วที่เขายังเหลือไว้สักคนให้เป็นเพื่อนไม่เช่นนั้นก็จะไม่เหลือใครเลยค่ะขณะที่ในไลฟ์ของนานานะคะก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยเจ้าตัวขายน้ำพริกอาหารใต้ก็มีการตักกินโชว์คนที่เข้ามารับชมมีการแซวกันนะคะว่าเรียกว่าเป็นช็อตเด็ดเพราะว่าดีเจบอยบอกว่าให้ตักข้าวกินน้ำพริกน่ะแล้วนานาก็พูดว่าข้าวจานแม่มีแต่น้ำลายลุงบอยเต็มไปหมดเลยต้องกินหรอต้องรักลุงบอยเบอร์นี้เลยหรอดีเจบอยเนี่ยก็ตอบสวนไปว่ากล้ารังเกียจกูเหรอรังเกียจกูไม่เหลือใครแล้วนะเหลือกูคนเดียวกูยอมพลีชีพเพื่อมึงแล้วนะแม้ว่าจะเป็นโมเมนต์แซวหยอกกันแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ดีเจบอยคนเดียวส่วนคนอื่นๆเข้าหน้าไม่ติดกลายเป็นว่าบรรดาเจ้าหนี้ที่เสียหายก็ไปรวมตัวไลฟ์ขายของกันด้วยแล้วคนที่อยากซื้อของ support เจ้าหนี้มากกว่าก่อนหน้านี้นะคะเวก็มากินน้ำพริกโชว์คนดูที่มาซื้อของแต่ก็รีบกินรีบขายเดินออกไปจากไลฟ์สีหน้าดูไม่ดีเท่าไหร่ค่ะตอนนี้เนี่ยก็คงถึงคราวที่นานาต้องทบทวนว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิตเพราะมียอดเงินที่ต้องใช้หนี้ทั้งหมด152ล้านบาทถือเป็นตัวเลขที่สูงอยู่เช่นกันส่วนคอนเสิร์ตก็ยกเลิกจัดไปแล้วที่ผ่านมาในโลกโซเชียลก็เชียร์ว่าให้ขายที่สวนผึ้งสีไร่ใช้หนี้ไปก่อนวันหน้าค่อยหาใหม่ให้สังคมให้อภัยก่อนกลับมาทำมาหากินคนไทยพร้อมเข้าใจแต่ถ้ายิ่งพูดยิ่งไม่ยอมรับผิดทั้งที่จนมุมด้วยหลักฐานมันจะยิ่งแย่ค่ะส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะเวก็ confirm แล้วว่าไม่ได้หย่ากันก็ยิ่งตอกย้ำว่าที่นานาไปบอกดีเจดาด้าแบบนั้นก็เหมือนโกหกเพื่อนซ้ำไปซ้ำมาทำเอาหลายกลุ่มงงสับสนไม่กล้าคบหาสองคนนี้อีกแล้วโดยหนิงปณิตาก็ยังบอกด้วยว่าเรื่องนี้เห็นใจดาด้ามากสนิทกับนานาเช่นกันแต่เลือกกินข้างความถูกต้องรับรู้เรื่องดราม่าของนานามาเหมือนกันแต่เขาไม่ได้มาขอยืมเงินเราลูกๆก็ยังสนิทกันอยู่เพราะเป็นเพื่อนกันโตมาด้วยกันและอีกหนึ่งคนค่ะที่เป็นเจ้าหนี้คนสำคัญของนานาก็คือพอลล่าเพื่อนในแก๊งนางฟ้าที่ถูกหลอกลงทุนสูญเงินไปกว่า 4.3 ล้านบาทซึ่งเจ้าตัวก็เป็นคนแรกๆที่ unfollow นานาทำเอาหลายคนอดเห็นใจไม่ได้จนเมื่อวานนี้นะคะพอลล่าเนี่ยมาออกงานอีเวนต์งานแรกหลังมีข่าวร้อนดังกล่าวค่ะก็ทำให้ทั้งสื่อแล้วก็ชาวเน็ตจับตามองเป็นอย่างมากซึ่งในช่วงหนึ่งที่พอลล่าขึ้นเวทีนะคะก็ถูกโอปอลปณิสราพิธีกรของงานแซวด้วยค่ะแต่เจ้าตัวนะคะก็ตอบกลับได้แบบฮาลั่นไม่แพ้กันค่ะโดยคุณโอปอลนะคะบอกว่าจริงๆแล้วพอลล่าเนี่ยมีอะไรอยากคุยเยอะมากเลยพอลล่าตอบว่าเกลดีกว่าโอปอลบอกว่าสมมุติว่าใครมาให้เราพูดอะไรแล้วเราไม่อยากพูดให้พูดว่าเกลดีกว่าพอลล่าตอบนะคะก็ทำเอาคนทั้งงานเนี่ยเฮลั่นขำเสียงดังแต่ทั้งพอลล่าและเจสุดาที่โดนหนักสุดในแก๊งนางฟ้า ได้แจ้งความเอาผิดแล้วพร้อมกับยื่นหลักฐานให้ปากคำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าอีกไม่นานค่ะคงมีความชัดเจนว่านานาจะคืนเงินเพื่อนสองคนนี้กี่บาทล่ะคะเนี่ย